เฮ้ย หันคอไม่ได้ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เราใช้เงินแก้ปัญหาได้ด้วยนี่ เครื่องนวดคอบ่าไหล่ Philips Massager พี พี เอ็ม สามห้าสองสอง แกะกล่องมาครับ เจอเครื่องนวดก่อนเลยครับ แล้วก็คู่มือกับสายชาร์จครับ ตัวเครื่องห่อนุ่มๆมาครับ วัสดุเป็น พี ยู นะครับ แล้วก็ผ้าดูแลรักษาง่ายครับ มาพร้อมกับหัวนวด สี่ ดี นะครับ ไว้บีบนวดเนาะครับ มีมอกด้วยนะเว้ย แล้วเขาก็ซ่อนซิปไว้ให้ด้วยครับ เนี่ยรูดออกถอดไปซักได้เลยครับ ชอบมากครับ ปกติซิปมันจะเกะกะนะครับ ตัวนี้ซ่อนเนียนไปกับเครื่องเลยครับ ด้านขวาจะมีรีโมทนะครับ มี สาม ปุ่ม เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ อีกฝั่งมีพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จนะครับ แล้วก็ที่ล็อกสายคล้องครับ มาลองเริ่มใช้กันเลยครับ ตอนแรกนะครับมันจะใส่ยากนิดนึงเนาะ เออ แต่ว่าพอทำไปสัก สองสาม ทีเนี่ยก็ชินแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้หันตัวคำว่า Philips หันลงเข้าหาตัวเองเนาะ อ่านโลโก้ Philips ออก เสร็จแล้วก็ยกไปที่บ่าอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ เนี่ย ปึ๊บ เสร็จแล้ว เนี่ยมันจะมีสายรัดนะครับ ตรงนี้ปรับให้พอดีกับเรานะ อันนี้ผม ตัวใหญ่เนี่ยก็คือใช้เบอร์ใหญ่สุดเลยนะครับ แต่ว่าก็คือปรับสั้นได้ถ้าคนตัวเล็กหน่อยเนาะ ก็ลองซ้อมเสียบดูก่อน เสียบเข้าเสียบออกเล่นตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเสียบด้านหลัง ปึ๊บ เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้ ก็จะอยู่ที่คอเราแล้ว ไม่ร่วง เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องด้วยปุ่มตรงกลางนี่นะครับ ปุ่มใหญ่ ปึ๊บ เนี่ยก็จะมีเสียงบอกเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ massage on นะครับ เครื่องก็ทำงานแล้ว โอ้ เนี่ยกำลังสบายเลยนะครับ ความรู้สึกตอนนี้คือเหมือนนอนเก้าอี้นวดหลักหมื่นอยู่อะเออ แต่เนี้ยเราพกไปได้เว้ย แล้วก็นวดเฉพาะที่คอบ่าไหล่นะครับ ที่ผมเปิดได้เฉยนะครับ มันเป็นโหมดความร้อน สี่สิบ องศาเซลเซียสครับ คือให้ความร้อนกับเราด้วยอะเออ แล้วกดปุ่มกลางซ้ำนะครับ มันจะเป็น สี่สิบห้า องศาเซลเซียส คือเครื่องจะพูดบอกเลยนะ แล้วก็กดทีนึงปิดความร้อน แล้วก็กดอีกทีนึงกลับไปที่ สี่สิบ องศาครับ ที่เปิดมาเนี่ยอยู่ที่โหมด kneading นะครับ เป็นการบีบแบบบีบคลึงอ่ะ เออ เหมือนกับมีคนมาบีบๆนะครับ สบายดีนะ เป็นโหมดมาตรฐานของเครื่องนะครับ กดซ้ำเป็น relax mode นะครับ เหมือนปกติเลยแต่ว่าช้าลงนะครับ ถ้าเริ่มใช้ใหม่ๆเนี่ย เริ่มที่โหมดนี้ก่อนก็ได้นะ สำหรับคนที่ไม่ชินกับการโดนนวดครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ใน care mode อันนี้เขาจะมาเป็นแบบเป็นจังหวะจังหวะ ผมชอบอันนี้นะ รู้สึกเป็นธรรมชาติเหมือนกับ เหมือนแบบเหมือนมีคนนวดนวดอะ เออ บีบบีบปล่อยๆนะครับ ก็สบายคอดีนะครับ คือจริงๆเครื่องทั้งหมดเป็นการนวดครับ แต่นวดแบบ kneading นะฮะ เหมือนเหมือนการนวดแป้งอะ เออ เป็นการหนีบมากกว่าการนวดแบบกดนวดแบบแผนไทยที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ซึ่งถามว่ามันโอเคไหมมันก็ใช้ได้เลยนะครับ ในการนวดแผนไทยเนี่ยก็มีการนวดแบบคลึงแบบนี้เหมือนกันครับ ถ้าเรานวดแบบเชลยศักดิ์ตามร้านนวดนะ แต่เครื่องเนี่ยไม่ใช่คนนะครับ อาจจะต้องปรับขยับเองนิดหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็มีที่จับมาให้เนี้ยนะครับ ก็อยากให้มันกดตรงไหนเยอะ กดตรงไหนน้อย ก็ผ่อนเบายังไงนะครับ ก็คือคลึงคลึงดึงดึงได้เลยครับ ทีนี้เนี่ยเครื่องนี้ไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ แต่ก็มีข้อห้ามข้อควรระวังในการใช้งานอยู่เนาะ คนที่มีเครื่องกระตุ้นหัวใจหรือว่าโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ หรือว่าพวกผิวหนังเนี่ยครับ ผมว่าควรปรึกษาหมอก่อนก็ดีครับ ส่วนอีกปุ่มนะครับ ปุ่มด้านบนอันนี้สำหรับปรับความเร็วครับ มีสองระดับใช้ได้กับทุกโหมดเลยครับ นี่ก็เป็นระดับเร็วขึ้น เออ ก็จะนวดเร็วขึ้นแล้ว แล้วก็กดกลับไปโหมดธรรมดานะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะนวดมากเกินไปครับ เพราะว่าพอใช้ต่อเนื่องครบ สิบ นาทีเนี่ย เครื่องจะตัดเองครับ ป้องกันกล้ามเนื้อบาดเจ็บนะครับ แบต สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ อยู่ได้ประมาณ เก้าสิบ นาทีนะครับ ต่อการชาร์จ หนึ่ง รอบ ตอนชาร์จเนี่ย ไฟปุ่มเป็นสีแดง พอเต็มแล้วเป็นสีขาวครับ แล้วก็เพื่อป้องกันอันตรายระหว่างการใช้งานนะครับ ไม่สามารถใช้ไปชาร์จไปด้วยได้ครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะครับ คือมอเตอร์เนี่ยเสียงเงียบมากเลยเว้ย เออเนี่ยใส่อยู่แทบจะไม่ได้ยินเลย อันนี้ไม่รู้เข้าไมค์ไหมนะครับเนี่ยก็คือเปิดอยู่ตลอดเลยนะ นี่นี่ นี่ถ่ายคลิปไปโดนนวดไปด้วย <laughs> ผมอยู่กับมันมาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ก็ใช้ตลอดเลยนะ แค่แบบตอนรอเกมโหลดเงี้ยก็เอามาวางแล้วนะครับ เออหรือว่าบางทีลืมถอดเนี่ยก็วางทิ้งไว้อย่างนี้เลย เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยเบานะครับ ไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากเนาะ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยบ่าแข็งนะ เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกมันมันคลายขึ้นนะครับ เหมือนนวดปกติครับ วันหนึ่งหนึ่งถึงสองรอบเนี่ยเรากะให้มันหายในรอบเดียวไม่ได้อยู่แล้วครับ ซึ่งเครื่องนี้นะก็เหมาะเลยครับ เพราะว่ามันอยู่กับเราตลอดเนาะ เหมือนเป็นหมอนวดประจำตัว สวมไว้ที่คอแล้วก็ทำอะไรต่ออะไรในบ้านได้หมดเลยครับ เนี่ยผมทำงานเล่นเกมดูซีรีส์อ่านหนังสือเนี่ยนะครับ ก็ใส่ไว้อย่างนี้ตลอดเลยเว้ย เออรวมๆผมใช้วันหนึ่งก็ไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยครับ แล้วไม่ใช่แค่นวดได้แต่คอบ่าไหล่นะครับ เอามาทำแบบนี้ก็ได้ครับ ถอดมานวดน่องเลยนะครับ ผมไปเที่ยวมาเนี่ยเหนื่อยมากเลยเว้ย เออมันก็บีบไปนวดไปนะ <laughs> ไว้น่องไปวางไว้ ผมว่าโอเคเลยนะครับ ราคาตอนนี้แค่ สองพันห้าร้อย สมมุติไปนวดที่ร้านครั้งละ สามสี่ร้อย อย่างเงี้ยนะก็ประมาณ สิบ ครั้งก็คุ้มแล้วครับ แล้วที่สำคัญสำหรับผมนะ คือไม่ต้องเสียเวลาเดินออกจากบ้านไป เออผมว่าคุ้มอยู่นะครับ ถ้าใครที่ชอบนวดติดการโดนบีบ โดนนวดนะครับ แนะนำเลยครับ แถมตอนนี้ยังผ่อนกับ Shopee Lazada ได้ด้วยนะ แล้วก็เนี่ยพอคอบ่าไหล่สบายแล้วนะครับ จะกลับมาเล่นเกมเนาะ หรือว่าจะทำงานก็สบายแล้ว ถ้าใครสนใจดูเรื่องเกมต่อ ไปดูผมเล่นเกมแล้วก็รีวิวจอยเกมได้เลยครับ